สวัสดีค่ะไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปวันนี้นะคะ เราพาทุกท่านมาชมตัวสินค้าอีกตัวหนึ่งของทางไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปค่ะ ตัวนี้นะคะเราดัดแปลงตัวตู้นะคะ จากผนังตู้เหล็กแท้นะคะ ที่เป็นเหล็กจากผนังจากตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าตัวผนังที่เป็นประกอบขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตู้ที่มีความแข็งแรงคงทนนะคะ แต่ไม่อยากได้ไซส์ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย ก็สามารถติดต่อสอบถามเราเข้ามาถึงตัวสินค้าตัวนี้ได้นะคะ ที่ทำจากตัวผนังตู้เดิมค่ะ โดยสเปคสินค้าตัวนี้นะคะ เราจะเป็นโครงเหล็กกุผนังตู้คอนเทนเนอร์เดิมนะคะ สามารถปรับไซส์ได้ตามแต่ลูกค้าต้องการเลยนะคะทำสีภายในและภายนอกนะคะ พร้อมกุฉนวนกันความร้อนนะคะ ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะ แต่ฝ้าเพดานเนี่ยเราจะใช้เป็นฉนวนกันความร้อนไอโซวอลนะคะ เพื่อป้องกันความร้อนได้มากกว่าปกตินะคะ ประตูบานสวิงเป็น UPVC 1 บานค่ะ ไซส์ 80 คูณ 2 เมตรนะคะ หน้าต่างอันนี้เราทำตามแบบของลูกค้าต้องการนะคะทำเป็นหน้าต่างบาน fix ทั้ง 3 ด้านเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างมาตรฐาน แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศ 1 ตัวด้วยกันนะคะ ในส่วนของตู้นี้นะคะก็คือจะเป็นไซส์3คูณ3เมตรนะคะ โดยที่เราจะทำ slope เอียงไปทางด้านหลังนะคะทำเป็นสีส้มด้านนอกนะคะ สีขาวด้านในค่ะ ประตูเป็น UPVC กันน้ำ 100%นะคะ รอบข้างทั้งหมดตัวที่เป็นด้านบนของประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะ เราติดเป็นฉากอลูมิเนียมตัว Z นะคะ เพื่อป้องกันเป็นทางน้ำไหลให้กับทางลูกค้าค่ะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีโครงเหล็กนะคะ ที่ไว้ support ตัวตู้สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ตัวผนังนะคะ เป็นผนังจากตู้คอนเทนเนอร์เดิมนะคะ หนาถึง 10 มิลด้วยกัน เข้ามาด้านในนะคะ ลูกค้าสามารถดูจากพื้นได้เลยนะคะ ตัวพื้นตัวนี้แน่นเป็นพิเศษนะคะปูทับด้วยกระเบื้องยางค่ะ ด้านบนฝ้าเป็นตัวไอโซวอลนะคะ ผนังเป็นผนังกุฉนวนกันความร้อนปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันค่ะหน้าต่างนะคะทำเป็นบาน fix นะคะ สูง 1 เมตรตลอดแนวนะคะ ความกว้างเท่าตัวขนาดตู้เลยนะคะ ตามแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีไอเดียนะคะ อยากสร้างความแข็งแรงทนทานให้กับตัวตู้ของท่านนะคะ มากกว่าสำนักงานทั่วไปเนี่ยสามารถ request วัสดุตัวนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เราสามารถ adapt adjust ให้เป็นไซส์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ไซส์ตัวตู้คอนเทนเนอร์ได้ค่ะ ตัวระบบไฟฟ้านะคะ เรามีแยกสวิตช์เปิดปิดพัดลมดูดอากาศ แล้วก็ไฟแสงสว่างพร้อมมีเบรกเกอร์นะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นนะคะ มีมอกค่ะ มีรับประกันถึง 5 ปีด้วยกันนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ ที่ 089-112-3773 นะคะ หรือ add ไลน์มาที่ @thaicontainer ค่ะ